เฮ้ยสวัสดีครับผมฟิลผมจาก channel Field on Feet channel ที่พาเพื่อนเนี่ยไป on feet ในสถานที่ต่างๆนะครับสุดเฟี้ยวนะครับผมวันนี้เราไม่ได้มารีวิวนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมา ดี ไอ วาย หรือว่าทำเสื้อมัดย้อมกันเป็นการทำเสื้อมัดย้อมครั้งแรกของผมเลยนะไอเดียของผมเนี่ยคือจะทำเสื้อมัดย้อมที่เป็นแบบเสื้อ Astro World ของ Travis Scott อะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูจะเป็นแบบนี้นะครับผมการมัดย้อมของเขาเนี่ยจะมัดย้อมแค่ครึ่งตัวเรานะครับผมรู้สึกว่ามันแตกต่างจากเสื้อมัดย้อมธรรมดาดีก็เลยอยากลองทำดูแล้วก็ไปดูใน YouTube เห็นคนไทยทำแล้วนะแต่ว่าผมอยากลองทำบ้างก็เลยจะไปลองทำดูซึ่งเสื้อที่เราเอามาทำเนี่ยจะเป็นเสื้อ Field on Feet ตัวใหม่ที่ผมใส่เล่นๆน่ะทำใส่เล่นๆนะครับผมแล้วเรามาดูกันครับว่าจะ work หรือไม่ work ไปดูวิธีทำกันได้เลยครับผม
โอเคมาถึงวิธีการทำนะครับผมมาบอกถึงอุปกรณ์กันดีกว่าว่าเราใช้อะไรกันบ้างนะอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับผมที่ต้องมีคือหนึ่งสีเมจิกนะครับเป็นสีแบบที่สมมุติถ้าเสื้อสีดำเนี่ยเราควรเอาสีที่มีความสว่างที่เวลาขีดแล้วเราเห็นเส้นเนี่ยใช้สีนั้นนะครับผมแล้วก็อันดับสองใช้เป็นไทเตอร์หรือว่าน้ำยากัดสีผ้านะครับอันนี้ก็กัดสีผ้าได้นะจากที่ผมไปดูมานะอุปกรณ์ที่สามก็จะเป็นสีตัวสีมัดย้อมซึ่งสองสีเนี้ยผมใช้มาจากที่มัดย้อมเชือกรองเท้าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะผมทำไปแล้วนะครับผมแล้วก็มีเสื้อนะครับผมที่ต้องใช้มัดย้อมนะแล้วก็ถุงมือครับแล้วก็จะมีหน้ากากนะครับเอาไว้กันเวลาโดนสารเคมีอะไรพวกนี้นะครับผม safety ไว้ก่อนดีกว่านะครับซึ่งถุงมือเนี่ยมือเนี่ยผมจะเอาไว้โดนน้ำยานะครับมือนี้จะไม่โดนนะโอเคมาถึงอันดับแรกนะครับผมเสื้ออ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเสื้อเสื้อผมเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เสื้อ
Okay.
Field on Feet ทำเองนะครับไม่ได้จะขายนะใส่เล่นๆนะครับผมประมาณนี้นะหน้าหลังเมื่อเราได้เสื้อมาเราก็จะเอาแผ่วางบนโต๊ะอย่างนี้นะครับเราก็จะเลือกด้านที่เราจะมัดย้อมแบบครึ่งตัวนะเพราะว่าเราจะมัดย้อมแบบ Travis Scott นะครับเสื้อ Astro World นะเห็นแล้วมันสวยมากอยากทำมานานแล้วครับนี่เราก็ใช้ปากกาครับเมจิกวาดครับวาดลายที่เราจะมัดย้อมนะครับก็คือตัวทาวิสเนี่ยจะมัดย้อมตั้งแต่ตรงแขนเสื้อเนี่ยจนถึงตัวเสื้อเลยนะครับซึ่งจะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผมขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญนะเพราะว่ามันเป็นตัวกำหนดลายเราเลยนะว่าลายออกมาจะเป็นได้ประมาณไหนนะครับ ได้ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตให้ดูนะครับเห็นเส้นไหมเนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ให้มองไกลไม่เห็นหรอกครับ โอเคโหลมแรงหน่อยนะครับขออภัยด้วย เมื่อเราทำลายเสร็จนะครับเราก็จับตรงกลางนี้นะครับผมหรือว่าจุดกึ่งกลางที่เสื้อเนี่ยมันจะเป็นจุดมัดย้อมเริ่มจากตรงนี้นะครับเราก็จับตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เริ่มพับ อันนี้ผมก็ไม่เคยนะผมไปดูมาเหมือนกันมาลองทำนะครับเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันจับนะครับผม อุ้ย มาเอาใหม่ อ่า เมื่อพับเสร็จนะครับ จะได้ประมาณนี้ ความสำคัญที่เราขีดเนี่ย มันอยู่ตรงนี้เลยครับ อ่ะ ผมให้ดู ความสำคัญคือเมื่อเรามัดเสร็จตรงขีดที่เรา mark เนี่ย เราต้องเอาหนังยางรัดเนี่ยประมาณตรงที่ขีดไว้นะครับผม ซึ่งมันจะเป็นขอบ area ระหว่างสีที่ไม่ได้มัดย้อมกับสีที่มัดย้อมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะมัดด้วยหนังยางนะ เอาหนังยางรัดนะครับผมขีดที่บอกเมื่อกี้นี้ โอเค โหลมแรงขออภัย นะฮะ แล้วเราก็มัด สักสามส่วนนะครับผม หนังยางที่ผมรัดตรงนี้นี่คือผมทำเนี่ยเพื่อผมกะว่าจะแบ่งสีนะครับผมตรงนี้สีขาว ตรงนี้สีฟ้านะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นสีชมพูนะครับทำเพื่อแบ่งสีส่วนตัวนี้เนี่ยยังไงก็ต้องมีเพราะว่าเป็นตัวแบ่งโซนระหว่างส่วนที่ไม่ได้มัดกับส่วนที่มัดย้อมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอาเสื้อใส่ถุงเพื่ออะไรนะครับ เพื่อน้ำยาเนี่ยไม่กระเด็นไปโดนนะ ส่วนที่มัดย้อมเอานอกถุง
Okay.
ส่วนที่ไม่มัดเนี่ยเอาเอาไว้ในถุงนะครับ แล้วก็เอาหนังยางเนี่ยรัดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ถุงกับตัวเสื้อเนี่ยติดด้วยกัน โอเค ประมาณนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปกัดสีกันดีกว่าไป มาถึงขั้นตอนการกัดสีนะครับผม เราก็เตรียมถังไว้ใบหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเทน้ำยาลงไปนะครับ เทน้ำยาก็คือไฮเตอร์นะครับผมตัวนี้เลยนะ ต้องบอกนะว่าน้องๆทำเนี่ยต้องมีผู้ปกครองดูแลด้วยนะครับ น้ำยามันแรงมากนะ กัดสีก็ระวังกันด้วยนะครับไปลุย จริงๆผมเห็นพวกคนที่ใช้เนี่ยเขาก็จะเอาน้ำยาเนี่ยใส่พวกขวดบีบอะไรเงี้ย แต่ผมไม่มีไง ก็เลย ต้องอย่างนี้เอานะครับ ดูเปลืองมากเลย โอเค ชุ่มแล้วนะ ประมาณนี้ แล้วเราจะพักตัวน้ำยาให้จนผ้าสีขาวนะครับเนี่ย ตอนนี้สีดำก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ เรามาดูกันอีกทีว่าจะได้สีขาวหรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้ก็หกโมงนะครับผม หกโมงสามสิบเอ็ด ผ่านมาประมาณ สามชั่วโมงกว่าๆแล้วนะ แต่ตัวสีที่กัดไปเนี่ยยังคงมีสีส้มติดๆหน่อยๆนะครับ นิดๆนะ แต่ว่าก็เอาตามนี้แล้วกัน ไม่งั้นมันจะมืดแล้ว เราจะไม่มีเวลาแล้วนะครับ เราจะล้างน้ำยากัดสีออกก่อนนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อมา เราจะเริ่ม ย้อมแล้วนะครับ เอาถังมาตั้งไว้นะ ตรงนี้ผมจะเอาเป็นสีฟ้าผสมกับสีสีม่วงนะครับ ซึ่ง จะเป็นสีอ่อนๆนะ เราใช้ตัวนี้เลยนะครับผม ที่เราเคยย้อมไปแล้วของตัวเชือกรองเท้านะครับ ขวดเดิมเลยสีเดิมเลยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าอยากให้สีอ่อนเนี่ยเอาผสมน้ำเพิ่มนะครับ สีมันจะอ่อนลงนะครับ
Okay.
นี่ เทลงไปแล้วก็ผสมน้ำเปล่าครับ จะอ่อนขึ้นแล้วแต่มันดูเข้มอยู่เลยเนี่ย สีที่เขาให้มามันเข้มมาก โซนนี้จะเป็นสีปกตินะครับ เราจะผสมสีฟ้าอ่อนไปก่อน ตรงนี้ โอ้โห ไปหมดเลย โอเค เสร็จละ ได้ประมาณนี้ โห เลอะเลยอะ ผมว่าเลอะอยู่อะนะครับ เดี๋ยวเราจะพักให้สีแห้งแล้วเราค่อยคลายกัน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสีจะเป็นยังไงนะครับ
ยังไม่แห้งนะฮะฝนตก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูตอนแห้งกัน ขอนอนก่อน ไปละ
โอเค มาถึงอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ ก็แห้งแล้วแต่แห้งยังไม่สนิท เดี๋ยวเราจะมาล้างน้ำนะครับ ให้สีที่ไม่เกาะกับเสื้อเนี่ยออกไป แล้วเดี๋ยวเราจะคลายเสื้อแล้วดูลายกัน ขอล้างก่อนอุ้ย ใช้ได้ครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่นะฮะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแล้วเดี๋ยวมาลองใส่กันดีกว่า แต่สีมันตกไปเยอะเกินอะผมว่า
ซึ่งเสื้อเนี่ยเราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม มันใช้เวลาประมาณ สอง วัน วันแรกเนี่ยเราจะกัดสีแล้วก็ลงสีเสร็จ ผมตากประมาณ สามสี่ ชั่วโมง ซึ่งพูดเลยนะว่ามันไม่ work นะครับผม แนะนำว่าตากข้ามวันให้สีมันแห้งก่อนนะครับผมก่อนเอาสีมาล้าง ไม่งั้นพอเอาสีมาล้างเนี่ยมันจะเป็นแบบของผมเลยนะครับ สีมันจะออกเยอะมาก ถ้าตอนนั้นผมล้างหมดนะ ผมเชื่อเลยนะว่าเสื้อผมอ่ะมันจะเป็นสีส้มที่กัดมาใหม่ๆเหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะผมล้างไม่หมดแล้วผมก็เอาไปตากต่อเลยนะครับ พอตากเสร็จตอนเย็นเนี่ยผมก็ไม่ได้ถ่ายแล้ว มาถ่ายทีอีกวันหนึ่งนะครับผม ซึ่งเสื้อที่ได้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เอ้ยผมว่ามันมันก็ไม่ได้แย่ ผมตีวงอ่ะโอเคแล้วถึงแขนแล้วนะครับผม แต่ว่าจริงๆวงมันอ่ะถ้าตามเสื้อ Astro World นะ มันจะเข้ามาตรงกลางอีกนิดนึงนะผมว่านะ แล้วก็การลงสีของผมเนี่ยบอกเลยนะว่าไม่ค่อยดีนะครับผม ถ้าผมปล่อยสีให้แห้งเนี่ยก่อนจะแกะมัดออกมาล้างเนี่ย ผมว่าสีจะเกาะดีกว่านี้ แล้วก็สีจะสวยกว่านี้นะครับผม แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วนะสำหรับครั้งแรกของผม เออ และอีกอย่างหนึ่งก่อนจะมัดเสื้อที่จะเอาไปกัดสีเนี่ย ผมแนะนำว่าให้กลับตะเข็บเสื้อก่อนนะครับผม ให้เอาข้างในมาออกข้างนอกนะ ไม่งั้นสีที่เรามัดย้อมเนี่ยมันจะติดกับตัวสกรีนครับ ทำให้ตัวสกรีนเราเนี่ยมีสี ติดมาด้วย ซึ่งผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ครั้งแรกผมว่าได้เท่านี้ก็โอเคแล้วนะผมสำหรับการมัดย้อมเสื้อของผมนะครับ ขั้นตอนสรุปรวมๆ หนึ่ง มัดเสื้อ สอง กัดสี สาม ลงสี สี่ ล้างสี ห้า นำไปซักและมาตาก ห้า ขั้นตอนเท่านั้นนะครับผมก็สามารถลองไปทำกันได้นะครับคอนเทนต์หน้าอาจจะมีมัดย้อมมาอีกเรื่อยๆ เพราะว่าสีเรายังเหลืออีกเยอะมากๆเลยนะครับผมอยากให้มัดย้อมอะไร สามารถคอมเมนต์บอกได้ใต้คลิปนี้นะครับผม และอย่าลืมครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Field on Feet ด้วยนะครับผม Nike Dunk High มาแล้วนะครับผมรอดูรีวิวที่คลิปหน้าได้เลยนะครับผม ผมได้ลงคลิปวิดีโอการ unbox เล็กๆ น้อยๆเนี่ยลงใน ไอ จี ของผมแล้ว สามารถไปกด Follow หรือว่ากดดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลงใน Facebook Fanpage ต่อวันนี้นะ ก็มีประมาณนี้ผมสำหรับวันนี้ คลิปหน้าฟิลพาไป on feet ที่ไหนจะรีวิวอะไรแล้วเจอกันครับผม Let's get it.